สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ
ด้วย
สวัสดี
เอาแล้วค่ะ
สัปดาห์นี้ เราเรียนในหน่วยอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย
พี่สาวกระดาษ
เรื่องอะไรคะ
อะไรอ่ะ ตาวิเศษตาวิเศษเห็นนะ
เมื่อวานตาวิเศษเห็นนะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมค่ะ แต่วัน นี้ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะอยู่ในเรื่องของอันนี้เลยค่ะเด็กๆ ตาวิเศษ โอเคค่ะ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์สัปดาห์นี้นะคะ ตาวิเศษ เมื่อวานเราเรียนอะไรไปบ้างแล้ว ได้ไหมคะ
ตา วิเศษเห็นนะ
เมื่อวานจำได้ปะเราเรียนอะไรไปบ้างแล้ว
ได้ค่ะตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษนะเอาละค่ะ วันนี้ จะเรียนในเรื่องนี้ค่ะเด็กๆ การคัดแยกและการกำจัดขยะ เราจะคัดแยกขยะยังไงนะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้มีเพลงให้เด็กฟังด้วยนะ อยากฟังค่ะ
เราจะไม่รู้
นี่เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ เขาบอกว่าอะไร ได้ยินปะ ได้ยินไหมคะเมื่อกี้ฟังอีกรอบนึงนะ แล้วตอบคำถามคุณครูด้วยนะ ตั้งใจฟังนะคะ เอาละจบแล้วเขาบอกว่าอะไรคะ อ้าวตอบเร็วค่ะข้าวสวยค่ะเขาบอกว่าอะไรคะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ได้ยินไหมเพลงเมื่อกี้ ได้ยินเพลงไหมคะ
อื
เขาได้ยิน
ม ไม่ค่อย
นิดเดียว
เด็กขาเมื่อกี้ได้ยินเพลงไหมคะ
ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลย
ได้ยิน เดียวแต่
ไม่ได้ยินนะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เขาบอกว่านี้ค่ะเขาบอกว่าหนูจ้าหนูจ๋าเวลาทิ้งขยะให้ทิ้งให้ลงถัง ให้ทิ้งลงถัง
ไม่ทิ้งลง
จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป
ตัว ทั่วไป
เห็นไหมคะเขาบอกว่าเวลาทิ้งขยะให้ทิ้งที่ไหนคะ เขาบอกว่าเวลาทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง เอาละไม่เป็นไรไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรทีนี้เรามาหน้านี้กันค่ะ การคัดแยกขยะ เป็นวิธีการในการลดปริมาณขยะมูลฝอยค่ะเด็กๆ แต่ส่วนใหญ่ เดี๋ยวนี้เราคัดแยกกันไหมคะ ไม่ค่อยคัดแยกเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก่อนที่เด็กๆจะทิ้งขยะลงถัง บอกคุณพ่อคุณแม่คัดแยกประเภทของขยะด้วยนะคะ
หนูจะเวลาไหมหนู
ถังขยะทั่วไปสีอะไรคะ ถังขยะทั่วไปสีอะไรคะ
สีเขียว
สีน้ำเงินค่ะลูกส่วนขยะเปียกสีอะไรคะดูสิคะเนี่ยมีเศษอาหารด้วยขยะเปียกสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว ต่อไปขยะรีไซเคิลสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง อันสุดท้ายขยะอันตราย สีอะไรคะ
แดง
สีแดง
สีแดง
ต้องค่ะ เขาบอกว่าเราต้องแยกประเภทก่อนที่เราจะทิ้งลงถังนะคะ สำหรับใบนี้ถังขยะทั่วไปสีน้ำเงิน ใช้สำหรับขยะที่ย่อยสลายได้ยาก อย่างเช่นอะไรคะเนี่ย พลาสติกห่อขนม
พลาส
ซองบะหมี่
ติก ขนม
ถุงพลาสติก กล่องโฟม กระดาษทิชชู่ อันนี้คือขยะทั่วไปนะคะ ต่อไปขยะเปียก ขยะเปียกก็ได้แก่ ถังขยะสำหรับทิ้งขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วอย่างเช่น เศษอาหาร ผลไม้ค่ะ ไป ขยะรีไซเคิลเขาบอกว่าถังขยะใบนี้ สามารถนำขยะมารีไซเคิลเพื่อใช้ใหม่หรือขยะที่ขายได้เช่นแก้ว กระดาษ พลาสติก หรือว่าโลหะ อันต่อไปถังขยะสีแดง ถังขยะอันตรายค่ะ เป็นขยะที่ใช้แล้วมีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต เช่น ขวดยา ถ่านไฟฉาย กระป๋องสีสเปรย์ แล้วก็กระป๋องสิ่งของต่างๆ อันนี้เราเรียนมาหลายวันแล้วถังขยะพวกเนี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวต่อไปวิธีการกำจัดขยะ เมื่อเราแยกแล้ว เราสามารถทำได้ทั้งหมด3วิธี วิธีที่1คือทำอะไรคะเนี่ย
ใส่ถังขยะ
เผาขยะค่ะ อันที่2คือนำไปฝังกลบ อันที่3นำมารีไซเคิล อันนี้คือวิธีการกำจัดขยะนะคะ เมื่อเราเอาไปทิ้งแล้ว เขาก็จะกำจัดขยะด้วย3วิธีนี้ค่ะ การเผาขยะนี่ การเผาขยะเป็นวิธีที่ง่าย การเผาขยะมีผลเสียเพราะควันจะทำให้เกิดมลพิษ เมื่อเราเอาขยะใส่ถังไปทิ้งแล้ว เขาก็จะไปกำจัดขยะด้วยวิธีนี้ค่ะเด็กๆ แล้วก็การฝังกลบ นี่ การฝังกลบต้องฝังในพื้นที่ที่ห่างไกล เพราะขยะจะมีกลิ่นเหม็นแล้วก็เน่าเสีย เด็กๆเคยเห็นกองขยะตรงแถวบ้านใหม่ไหมคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะเขาเอาไปฝังกลบแบบเนี้ย แล้วก็วิธี
รู้ เห็นด้วยรู้เห็น
ใช่ค่ะแล้วก็วิธีสุดท้ายคือการนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นวิธีหนึ่งที่ลดปริมาณขยะได้ แต่มันก็ใช้ไม่ได้สำหรับขยะทุกประเภทใช่ไหมคะ เขาก็จะเอามาบด เอามาล้างเอามาหลอมเป็นพลาสติกหรือว่าทอเป็นใยผ้าทอเป็นถุงเท้าเนี่ยค่ะคือวิธีรีไซเคิล เอาละ มาถึงหน้ากิจกรรมในวันนี้แล้ว ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง เวลาเด็กๆจะทิ้งขยะลงถังขยะเด็กๆต้องทำอย่างไรก่อนคะ ข้อที่หนึ่งแยกขยะข้อที่สองไม่ต้องแยกขยะ ข้อที่หนึ่งหรือข้อสองคะ
หนึ่ง
หนึ่ง อะตอมข้อหนึ่งหรือข้อสอง
หนึ่ง
ซินโอข้อหนึ่งหรือข้อสองคะ
หนึ่ง
ดูซิใช่ข้อหนึ่งไหม ใช่ไหมคะ ก่อนทิ้งขยะเราต้องแยกขยะก่อน
เอาเร็ว
ต่อไป ขยะเปียก ต้องทิ้งในถังขยะสีอะไรคะใบแรกสีเขียว
เขียว
ใบที่สองสีเหลือง
เหลือง
ขยะเปียก
เขียว
ใส่เขียวหรือเหลือง
เหลืองเขียว
เขาให้เลือก
เขียว
เอาไงแน่คะเอาเขียวหรือเอาเหลือง
เหลือง
มีคนเอาเหลืองข้าวสวยเอาเขียวหรือเอาเหลือง
เอาเหลือง
เอาเหลือง อะตอมเอาเขียวหรือเอาเหลือง
เหลือง
คนสวยเนี่ยเอาเขียวหรือเอาเหลืองคะแตงโมใช่แตงโมไหม เอาเขียวหรือเอาเหลืองคะ
แตงโมอยู่ไหนอ่ะแตงโมอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นอ่ะ
อ้าวเรามาดูกันขยะเปียกต้องใส่ถังสี
สีเขียว
เขียว
เขียว
เอาละข้อต่อไป ขยะในข้อใดต้องทิ้งลงในถังสีแดง ถังสีแดงนี่สำหรับขยะอะไรคะ
ใครอ่ะอันตราย
ใช่ค่ะเก่งมากขยะอันตราย อันแรกถ่านไฟฉายอันที่สองน้ำอัดลม
ถ้ามันแตกมันถ้าเราไปเหยียบมันก็จะเจ็บ
อันไหนคะขยะอันตราย
ไฟแช็ก
ไม่มี มีถ่านกันนะกระป๋องน้ำอัดลม
เอา
อะไร
ถ่าน ถ่านถ่านถ่าน
ถ่านไฟฉายค่ะเก่งมาก
ค่ะ
อ้าวข้อต่อไป ถังขยะสีน้ำเงินใช้ทิ้งขยะในข้อใด สีน้ำเงินเป็นขยะอะไรคะ
ฮะ
สีน้ำเงินเป็นขยะอะไรคะเด็กๆ ดูซิดูซิมีอะไรบ้าง มีกระดาษ แล้วก็มีกล่องโฟม ทิ้งอะไรดีคะ
กล่องโฟม
กล่องโฟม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 
กล่องโฟมใช่หรือเปล่าอ้าวเก่งมากสีน้ำเงินคือขยะทั่วไปค่ะสำหรับทิ้งขยะที่มันย่อยสลายยาก ข้อต่อไป กระดาษและขวดน้ำพลาสติก ต้องทิ้งในถังขยะสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองทำไมถึงทิ้งสีเหลืองอะคะ
ไปจริง
ดูซิใช่หรือเปล่าดูซิใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ใช่
ทิ้งสีเหลืองค่ะเพราะว่ากระดาษและขวดน้ำพลาสติกสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ก็เลยต้องทิ้งถังขยะสีเหลือง นี่ค่ะเขาบอกว่าเวลาที่เด็กๆจะทิ้งขยะต้องทำไมก่อนคะ
ขยะ
ใช่ค่ะต้องแยกขยะแต่ละประเภทก่อน
ก่อน
ขยะเปียกต้องทิ้งในถังสีเขียว
เดี๋ยว
ขยะที่ต้องทิ้งในถังขยะสีแดงก็คือขยะอันตรายเช่นพวกถ่านค่ะ
แก้วอะไรพวกเนี้ยถ่านแตกอ่ะ
เอาละขยะ
แก้วเหยียบ
สีน้ำถังขยะสีน้ำเงิน
มันเจ็บ
ต้องใส่อะไรคะ
ใส่
กล่องโฟม สุดท้ายกระดาษและขวดน้ำพลาสติกต้องใส่ถังสีอะไร สีเหลืองเพราะว่าสามารถนำกลับไปใช้ต่อได้ เด็กๆวันนี้คุณครูไม่ให้เด็กๆทำอะไรเลยค่ะ
เจอนะ
เพราะว่าเด็กๆว่าถังขยะมากี่วันแล้ว
เหลืองอ่ะ
สอง
ใช่เด็กๆว่าถังขยะมา2วันแล้ว
ว้า
เด็กๆว่าถังขยะมากี่วันแล้วคะ2 วันแล้ว
สอง
วันนี้ว่าถังขยะอีกก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนแต่เกี่ยวกับขยะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้
ลา
ให้เด็กๆสบายๆเลยเรียนเสร็จแล้วไม่ต้องทำงานค่ะ1 วัน ดีปะ ดีไหมคะ วันนี้ไม่ต้องทำงาน1 วัน วันนี้เรียนเสร็จแล้วเล่นได้เลยทบทวนแต่เด็กๆต้องไปทบทวนนะว่า
แล้ว หนูมีโทรศัพท์แล้วเพราะพ่อ กับแม่ไปซื้อให้
วันนี้ไม่ต้องวาดเพราะว่าคุณครูไม่อยากให้เด็กๆวาดถังขยะแล้วหรืออยากวาดถังขยะอีก
วันเล่นกระดาษ
โทรศัพท์ใหม่ด้วย
เอาถังขยะอีกไหมโอ๊ยงั้นวันนี้เอานี่ดีกว่า ไหนๆเตรียมกระดาษแล้ววันนี้เขียน1
อะไร
ถึง 20
1 ถึง 20
เอาเลขไทยหรือเลขอาราบิก
เอาเลขปกติแหละ
เลขปกติคือเลขอาราบิกค่ะเอาเลขอะไร
ใช่
เลขอาราบิกนะ วันนี้ค่ะเขียนเลข1 ถึง 20ใส่สมุด
ไม่แก้ปะขอไปเตรียมูกระดาษก่อนขอไปเตรียมกระดาษ
คร จ้ะปวินธิดา
ได้กระดาษแล้ว โอ้ได้กระดาษ
อ้าว
เลยค่ะ
ตอบ
เขียนเลข
ไม่จะได้จริงเหรอ
คุณครู
ปวินธิดาชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
กระดาษเนี่ย กระดาษ A4
ชื่อณดา
ไม่ใช้กระดาษ A4 ก่อนไม่กระดาษ
โอเคค่ะณดา
A4 ต้องใช้
ณดาเขียน1 ถึง 20นะคะวันนี้
เขียนเลขไทยค่ะ
ตอบดัง
เอาเลขอะไรคะอยากเขียนเลขไทยหรือเลขอาราบิก
เลขอาราบิก
ได้ค่ะณดาเขียนเลข1 ถึง 20ท่องเองนะคะ1 2อันไหนนับ1 ถึง 20ให้คุณครูฟังก่อน
ๆเอานับ
1 2 3 4 5 6
หนึ่ง หนึ่ง
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
10 8 9 10 21
เขียนเลยค่ะลูก
โดนอะไรบาดเนี่ยแม่
หืม
ก็พี่ได้เมื่อกี้หนูโดนอะไรบาดไม่รู้
สวยเขียนเลยค่ะเขียนสวยๆนะ1 ถึง 20 แล้วก็ชื่อ
เขียน 1 ถึง 20
เหมือนกันเหรอเราเขียน20ไม่เป็นนะ
20มีอะไรกับอะไรคะ
มีสอง
กับ
มี2 กับ 0
เขียนเลยค่ะแตงโมค่ะ 1
เขียนยากเกินไปแล้ว
เอาน้องเขียน
ก็เคยเขียนแล้วนะครั้งหนึ่ง
จ้ะเขียนเลยตอนนี้ก็ลองเขียนใหม่ ครูไม่อยากให้วาดถังขยะและเราวาดขยะกันมาทุกวันเลยวันนี้เอา1 ถึง 20ดีกว่า
กระดาษใหม่
เดี๋ยวไม่ต้องใช้เวลานานใช่ไหม
นาดาลงมือเลยค่ะลูก
เอาแล้วดาเขียน
เขียนเลยค่ะลูกนาดา
1ถึง 20
หนึ่ง
เนี่ยคุณครูจำสองคนนี้สับกันบ่อยเลยแตงโมกับนาดา
ที่สอง
นาดา
ถูกต่อไปสอง
จ้ะ
สาม
โอ๊คเสร็จหรือยังลูกเขียนไปเลยครับ
สี่ ห้า
เขียนไปนับไปด้วย5แล้วก็
หก
6
เจ็ด
7
แปด
ไม่ถึงเก้าแล้วถึงเก้าแล้ว
เก้า
10 10มีอะไรกับอะไรคะ10มี1กับ 0 11มี
สี่
เว้นวรรคเว้นวรรค
1 กับ1ห้องแบบนี้ด้วยนะคะจะได้เขียนถูก12มี1กับ
กับสอง
2
เขียน
แม่พันหนูทำแบบนี้ค่ะ
สิบสาม
เอานับแกนับเลขว่าหนูเขียนได้เท่าไหร่
13มี1 กับ3
แล้ว
4มี1กับ4เด็กๆค่ะถ้าเด็กๆท่องแบบนี้
เอ็ด
ง่ายๆคุณโอ๊คเสร็จหรือยังลูก
11มีหนึ่งกับหนึ่ง
หนูเขียนแนวนี้นะหนูเขียนแนว
11แล้วก็อะไร
ไอ้สุด
อะตอมเสร็จยัง
เขียนแนวนี้นะ
ได้ 10อีกค่ะ11ต่อเลย11มี1กับ1เร็ว
เขียนแนวไหนก็ได้ใช่ไหม
เขียนต่อกันสิคะ
เขียนแนวไหนก็ได้ใช่ไหมคุณครูค่ะ
10 แล้วก็ 11เขียนต่อจาก10 เลยค่ะลูก
เขียนแนวไหนก็ได้ใช่ไหมหนูเขียนแนวนี้เขียนแนวนี้
เขียนแล้วเขียนต่อจาก 10เลยค่ะ10แล้วก็11ก็สวยเสร็จหรือยังคะ
ต่อไป 12 แล้วไป
12 13
13มี1กับ3ท่องไปด้วยค่ะจะได้จำได้14มี
14
14 มีหนึ่ง
กับ
5
กะ
4
ค่ะได้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
15มี
16
1กับ
อืม
5 10 อะไร
17
อืม ต่อไป
โอเขียนเลยครับเริ่มตั้งแต่เลข1เลยลูก
10 18
เขียน
9
16แล้ว16 แล้ว
เสร็จ กับเสร็จยังคะตอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เสร็จแล้ว
ยัง
9
19
ข้าวสวยได้เท่าไหร่
20
จ้ะ
เสร็จแล้ว
อ๋อให้คุณครูดู
เสร็จหรือยังคะนาดาไหนให้คุณครูดูหน่อย
อยู่ข้างบน
โอเคค่ะโอ้ยคุณแม่ตีเส้นให้ได้โอเค ตีอีกเส้นหนึ่งค่ะลูกนาดาและเขียนชื่อหนูด้วยค่ะให้คุณแม่ตีให้อีก
แต่หนูค่อยตีเส้น หนูค่อยตีเส้นตอนเขียนเสร็จ
จ้ะ
เขียนนี่
จ้ะ เขียนชื่อ
ตัวเลขเสร็จ
ค่ะเด็กหญิงโอพิธิดา ทองดีเนาะใช่ไหมคะ
เด็กหญิงกวิธิดาอะไรทองดีอ้าว
ดอเด็ก
บรรทัดใหม่เลยมันไม่
จุด จอหญิง
ยอหญิงไส้อยู่ยอหญิงไส้อยู่ข้างล่างนะคะ เอาสวยเสร็จหรือยัง ครบยัง
จุด
เอามาเขียน
ปอปลา โมแหวน สระอี นอเนน กาลัน
ซีโอ๊คต่อ 11เลยลูก 11 12 13ด้วยครับ
ทอธง สระอีดอเด็ก
สี่
สระอา
สี่แล้ว
เว้นที่ทอทหาร
อ้าว
อ อ่างองูดอเด็ก สระอี
นาดาเลขที่เท่าไหร่คะ
31ค่ะ
เก่งมาก
รู้แล้วหนูเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
อะตอมมาเหรอ
หนูเลขที่เท่าไหร่
อะตอมมาเหรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณครูดูให้ครูก็จำไม่ได้อะตอมอะตอมเดี๋ยวนะ
น้องจะให้มันจอใหญ่
อะตอมเลขที่ 27 ค่ะ
เรียนออนไลน์ค่ะ คุณครูสอนอยู่
เก่งมากค่ะณดาเรียบร้อยสำหรับงานวันนี้ของณดา ข้าวสวยค่ะข้าวสวยเลขที่เท่าไหร่จำได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะ
เลขที่เท่าไหร่คะ10เท่าไหร่
ที่อะไรที่หนูเขียนอยู่ไหนลูก
18
8
แตงโมแตงโมเลขที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ
เหลือเลขที่
10เท่าไหร่คะ19นัด
ลูกมี
หา ใช่ปะ
เพื่อนมีปักอีกด้วย
อ่ะฟังคุณครูพูดนะคะใช่ค่ะ
ใช่ปะคะ
ค่ะ
โอเคไหนคุณครูดูซิเสร็จหรือยัง
ยังค่ะหรือยัง
วันนี้ณดาเก่งมากเสร็จคนแรกเลย โอเค เขียนชื่อได้เลยค่ะ ดาดาเดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายรูปให้ครูดูด้วยนะคะสำหรับงานวันนี้
โอเค
วันนี้งดวาดขยะ1
โอเคค่ะ
วัน เด็กๆคะพรุ่งนี้ เรียนวิทยาศาสตร์ ถ้ามีอุปกรณ์อะไร พร้อมจะเตรียมเดี๋ยวคุณครูจะส่ง รายชื่ออุปกรณ์ให้ในไลน์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรียนวิทยาศาสตร์กับ
ไม่สวยเลย
นิดกัน
หนูยังไม่เสร็จเดี๋ยวหนูค่อยเขียนกับแม่ หนูยังไม่เสร็จเดี๋ยวหนูค่อยเขียนกับแม่ดีกว่า
แล้วเดี๋ยววันศุกร์ ค่อยเจอกับคุณครูใหม่
เอ้ ยไม่เอียงหมดเลย
จะมาทบทวนเรื่อง
ไม่หมดเลยอ่ะ
ตาวิเศษอีกหนึ่งรอบ
เดี๋ยวค่อยเขียนกันเลยก็ได้หนูอ่ะ
นะคะ พรุ่งนี้เรียนกับคุณครูนิดตั้งใจเรียนด้วย คุณครูนิดถามตอบนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ใครที่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นได้เลยค่ะ ส่วนใครยังไม่เสร็จ เขียนให้เสร็จ นะคะ โอเคค่ะเข้าสวยพรุ่งนี้เจอกันเอ้ยวันศุกร์เจอกันใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ